ไปด้วยค่ะ สวัสดีนะคะ เชิญเข้ามาในห้องไลฟ์ค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดี เราก็ค่อยๆเรียนรู้ไปเนาะ บางทีก็กฎกติกากะ เราก็ยังไม่รู้ พี่นะอาบน้ำเรียบร้อยแล้ว ถึงได้มาไลฟ์สด เชิญเลยจ้า เอาที่สะดวกด้วยค่ะเนาะ มาส่งกำลังใจ ให้โชคดีร่ำรวยทุกคนนะคะ คืนนี้ให้นอนหลับฝันดีด้วยค่ะ เพื่อนเป็นหมื่นเป็นแสนนั่น หลายแสนพู้นแหละ เราก็ยังอันนั้น ขายของชำด้วยใช่ไหมคะ พี่บงกช พี่บัวลอย เราก็สู้ไปด้วยกันทุกคน เป็นพี่เป็นน้องลงเรือลำเดียวกันแล้วเนาะ ส่งกำลังใจ ขอบคุณค่ะ ไม่หนาวเลย กทม. ค่ะ ที่บ้านนอกอะ เพื่อนเป็นหมื่นเป็นแสนนั่น หลายแสนพู้นแหละ เราก็ยังอันนั้น 2 เดือน ขอบคุณค่ะ ขอบคุณกดถูกใจ น้องชีก็มาว่าสวัสดีค่ะ หลายคนเนาะ เด็กน้อยก็มีสบาย หยาดฝนกับคอปเตอร์ก็เป็นหวัดนี่ นั่นแหละ แต่อากาศหนาวไม่ค่อยมีแล้วเนาะ ช่วงนี้ มันแบงค์โชว์ แล้วคนอันที่ได้ชมกะ บางทีเขาว่ามันใช่อยู่บ่ มันได้ ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ ตอนนี้เหลือยังอยู่สามดวงตาที่อยู่เป็นเพื่อน ขอบคุณนะคะ ขายของกับทำไร่ทำนาเนี่ยมันก็เหนื่อยแบบต้องคิดเยอะเหมือนกันนะ กันค่ะ นานๆค่อยมาไลฟ์เนาะ พูดก็ไม่เก่ง ได้กลับมาใหม่ ขอบคุณค่ะ น้องชี ขอบคุณค่ะ แล้วแต่สะดวกนะคะ น้องมีธุระก็ไปทำค่ะ แล้วไปด้วยค่ะ สวัสดีนะคะ เชิญเข้ามาในห้องไลฟ์ค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดี สวยงามแท้ไปเที่ยววัดนะ พี่บอกว่าเที่ยวเผื่อพี่ได้เด้อ พี่ไม่ค่อยได้ไปเลยช่วงนี้นะ กำลังใจให้ค่ะ 2 ทุ่มพอดี พี่ลอยเก็บร้านละบ่ เปิดถิ่มไว้คนเดียวเด้อจ้า โอ้ค่ะ ขอบคุณค่ะ เราก็ไม่รู้เนาะค่ะ เห็นเขานับแบงค์โชว์รายได้ ให้ร่ำร่ำรวยรวยนะคะ เดี๋ยวพรุ่งนี้น้องจะทานข้าวกับอะไรเอ่ย ยังอยู่ไหมคะคุณ กี่ครั้งก็ยังเก็บอยู่ ทุ่ม 2 ทุ่มนี้ยังถือว่าไม่ดึกเลยเนาะ กรุงเทพเนี่ยจะเป็นกลางวันตลอด ให้เห็นแต่ลูกเฮาลงคลิปนะ เบาหวานความดัน แต่คนกรุงเทพ สวัสดีค่ะ พี่ลอย พี่บงกช บ้านค่ะ จะทยอยไปเด้อค่ะ เพื่อนเยอะกะ ยังไปไม่ทั่วถึงก็ใจเย็นๆเด้อค่ะ จะทยอยค่ะพี่ลอย ให้ลูกค้าเข้าร้านเยอะๆนะคะ เรียกทรัพย์เรียกโชคเข้า สิหาโอกาสไปอยู่จ้า ช่วงนี้บ่ได้ไปเที่ยวเลย เฮ็ดคลิปนะ ถ่ายรูปพระก็บ่ให้ลง เอ้า ก็ผิด ผิดอีก ให้แม่ค้าที่ตลาดเนาะค่ะ ก็ได้กำไรเป็นค่ารถไป เพราะว่าค่ารถก็ต้องจ่ายทุกวัน ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนนะคะ ที่มาให้กำลังใจเป็นเพื่อนกันค่ะ สองดวงตายังอยู่เป็นเพื่อนเนาะค่ะ ขอบคุณน้องนวลจันทร์ด้วยค่ะ มาเยี่ยมบ่อยๆเด้อค่ะ เข้าใน ขอบคุณนะคะ ที่มาให้กำลังใจค่ะ เดี๋ยวน้องจะตามไปส่งกำลังใจ ไหนอยู่ เอามันผิดอีหลีอยู่บ่ แต่ก็เห็นคนอื่นเขาลงอยู่ ถ้าใส่บาตรเยอะมากเลย เขาคุยทักทายกันเต็มไปหมดเลย ก็ลำบากเนาะ มันไกลเดินทางกะ กำลังรับชมวัดปทิตานี่ ร้อนเกิดขึ้นเนาะ ส่วนมากก็จะเป็นหน้าร้อนซะมากกว่า เราก็สู้ไปด้วยกันทุกคน เป็นพี่เป็นน้องลงเรือลำเดียวกันแล้วเนาะ หลายๆอย่างกะ อันที่มีอันนั้นน่ะน้องชี ที่มีอันนั้นถอยไม่ได้เนาะค่ะ เราต้องสู้จับมือไปด้วยกัน สวยงามแท้ไปเที่ยววัดนะ พี่บอกว่าเที่ยวเผื่อพี่ได้เด้อ พี่ไม่ค่อยได้ไปเลยช่วงนี้นะ กาแฟด้วยเด้อ เตรียมกาแฟไว้เป็นโอ่งเลยใช่ไหม เดี๋ยวจะพาเพื่อนๆไปกินกาแฟด้วยนะคะ กดหรือพี่บัวลอย เตรียมกาแฟไว้เป็นโอ่งๆเลยใช่ไหม เห็นพี่บัวลอยบอกว่า ไปเตร็ดทั่วไปกับขายกับข้าว ต้องตื่นเช้ามืด เงินเสียค่ำแล้วเฮ็ดไปเรื่อยๆเนาะ บางที แต่ว่าการเฮ็ด คอมเมนต์ในไลฟ์ ติดตามไปให้ เปิดร้านอยู่กลางหมู่บ้าน สุดท้ายนะ 1 ทุ่ม เพิ่งจะทุ่มครึ่งเนาะ ปีใหม่มานี้ขายดีไหมคะพี่ลอย ของขายดีขึ้นไหม มัวแต่ขายของได้เวลากินข้าวมั่งหรือเปล่า โอ้ เฮ็ดงานตลอดขยันจังเลยนะคะ ปีใหม่ให้โชคดีเด้อค่ะ โชคดี เพิ่มหน้าที่หลายแล้วเนาะ เพิ่นคือสิเคิ่งแล้วบ่เนาะ ดูมืดค่ำขนาดนี้นะ มันก็เย็นๆอยู่เด้ ถึงจะไม่หนาวมันก็ จ้า กินกับผักกับถั่ว กินเผื่อพี่ด้วยเด้อ ได้ผักได้ถั่ว บ่ได้หยุดจ้า เสร็จงานหรือยังจ้าน้องนวลจันทร์วันนี้ อยู่ภาคเหนือ ภาคกลาง ภาคอีสานหรือเปล่าคะ คนสวยๆนะคะ ครั้งก็ยังเจ็บ รับชมที่จังหวัดอะไรคะ ชัดเจนดีไหมคะ จ้า อยู่บ้านเฮาบ่หนาวปานใดจ้า อากาศพอเย็นๆอยู่สบาย มาคุย นี่ไม่รู้จะเรียกชื่ออะไรเนาะคะ ชื่อเล่น ก็แจ้งนะคะ เราจะได้เป็น คุ้นเราเป็นเพื่อนกันมาตั้งนานเนาะแต่ยังไม่รู้จักว่าอยู่จังหวัดอะไรคะ เพื่อนเป็นหมื่นเป็นแสนนั่น หลายแสนคนแหละ เราก็ยังอันนั้น หนาวแป๊บเดียวแล้วก็มาร้อนอีกแล้ว สวัสดีค่ะ พี่นันทนา น้องนวลจันทร์อยู่ศรีสะเกษค่ะ ศรีสะเกษแต่เพื่อนไปทำงานที่กรุงเทพ เฮ็ดเร็วก็บ่ได้ ต้องค่อยเป็นค่อยไปเนาะค่ะ ค่อยๆเรียนรู้